บอกว่ามาแล้วต้องสั่งค่ะจานนี้ผัดหมี่กระเฉดเตาถ่าน
ก่อนที่
ป่านนี้กี่ที่
หนูจะได้ทำหมี่กระเฉดนะคะหนูขอถามหน่อย
ว่าไงคะ
หนูสังเกตไงเมื่อกี้หนูนั่งแล้วว่าเตานี่คือเราใช้เตาถ่านอย่างเดียว
ค่ะ
มันรู้สึกว่ามันอร่อย
มันลือผัดกับข้าวอร่อยกว่า
จ้าป๋าบอก
เขาบอกอร่อยกว่าเทคนิคเทคนิคแล้วอย่างน้ำมงน้ำมันนะคะหนูแอบเห็น
โอ้ น้ำมันก็จะเจียวน้ำมันหมู
ต่อไปอะไรดีคะ
เส้นหมี่กระเฉดดีไหม
มาแล้วหมี่กระเฉดเปลี่ยนกระทะเลยนี่ใส่เส้นเลยเทคนิคมันมีอะไรไหมคะ
คือต้องใส่น้ำมันอย่าเยอะ ถ้าน้ำมันเยอะเส้นมันจะเกาะกันเป็นก้อน
อ๋อ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะหนูก๊อปผ้ามาละ
โทษนะคะ
กระทะอาจจะทะลุได้เพราะหนูนะคะ
<laughs> ตามสบายเลย
ผัดเส้นหมี่ให้หอมกลิ่นกระทะไหม้อ่อนๆ จากนั้นก็ใส่กุ้ง หมูหมัก กระเทียม พริกขี้หนูปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำตาล น้ำซุป ผัดให้สุกตามด้วยนางเอกของเรา ผักกระเฉดกรอบๆผัดให้สุกค่ะ ก่อนคลุกเคล้ากับเส้นหมี่ให้แห้ง
เจ๊เก่งมากโอ้ยดูดีมากดูดีมากอันนี้ปริมาณได้สองที่นะอย่างนี้ขายจานเท่าไหร่คะ
จานละห้าสิบ
ห้าสิบบาทเองอ่ะนี่นี่แหละค่ะเอาแล้วนะอืมนี่ไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ค่ะแล้วมันแบบมันแห้งจริงๆคือมันไม่มันแล้วบางคนชอบกินหมี่กระเฉดแห้งๆอย่างนี้อยู่แล้ว
ต้มเต้าหู้เหรอคะ
ยอด
นอกจากหมี่กระเฉดแล้วหมี่ผัดขี้เมาก็ทำให้น้ำลายสอไม่แพ้กันค่ะ เทคนิคคือเจ๊จะใส่ไข่ลงไปผัดด้วย รสชาติจัดจ้าน ผัดไปหลายจานสุดท้ายก็ได้ที่นั่งกินกับเขาสักที
เวลาพี่มานั่งกินรู้สึกไงอ่ะแบบเจอเพื่อนใหม่ไหมเอามันก็อีดนตรีเออใช่ใช่
ก็เหมือนเก้าอี้ดนตรี ดนเก้าอี้ดนตรีแล้วทุกคนมากินก็กินจนประจำจนรู้จักกันก็จะมีพูดคุยกัน
เวลาหนูมาด้วยจะได้เป็นญาติกันนะคะ